น้องสาวท่านนี้นะคะ เธอเข้ามาเล่าให้ฟัง เธอบอกว่า เธอไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เธอคบหาฝรั่งสองคน คนหนึ่งอยู่อิตาลี คนหนึ่งอยู่สเปนนะคะ คือคนอยู่อิตาลีเนี่ยเขาทำงานนะคะทำงานรับราชการ แต่อะไรเธอก็บอกเธอไม่รู้นะคะ แต่ว่าเขาส่งเงินให้เธอใช้ทุกเดือนนะคะ เดือนละหมื่นหนึ่งส่วนอีกคนหนึ่งคนคนเนี้ยนะคะเขาเป็นเจ้าของกิจการ เขาไม่ช่วยเหลืออะไรเธอเลยนะคะ ไม่ไม่ส่งเงินให้นะคะ ไม่เคยส่งเงินให้แม้แต่บาทเดียว แต่นะคะแต่ว่าถ้าเธอเดือดร้อน ขอความช่วยเหลือเขา เขาจะโอนเงินให้ทันที โอนไวด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นรายเดือนเป็นอะไรเนี่ย เขาไม่ให้นะคะ เวลาเขามาเมืองไทยเขามาเที่ยวอ่าก่อนเขากลับไปเขาก็ทิ้งเงินไว้ให้ แต่ส่วนอีกคนหนึ่งที่ให้เงินทุกเดือน เวลาเขามาเที่ยวเนี่ย เขาก็ไม่ได้ทิ้งเงินไว้ให้นะคะ คือเวลาเขาจะกลับเขาก็กลับไปเลยนะ เธอบอกว่าเธอรักทั้งสองคน สองคนเป็นคนดีมากนะคะ แต่ว่าอีกคนหนึ่งที่ให้ทุกเดือนเนี่ย เธอขอความช่วยเหลือเขา เขาก็ไม่ช่วยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาให้เธอทุกเดือนแล้ว ทีนี้ปัญหาของเธอก็คือสองคนนี้อยากแต่งงานกับเธอ เธอก็เลยอยากมาขอความคิดเห็นป้าแก้วว่าอขอความคิดเห็นป้าแก้วแล้วขอความคิดเห็นเพื่อนๆสมาชิกทุกคนด้วยนะคะว่า เธอจะตัดสินใจเลือกใครดีนะซึ่งถ้าถามป้าแก้วนะคะป้าแก้วคิดว่า คุณมีคำตอบในใจอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่มาถามเพื่อเพื่อให้ใครก็ได้มาสนับสนุนความคิดเห็นของคุณนะคะ ถ้าเป็นป้าแก้วป้าแก้วเลือกคนที่ไม่ให้ทุกเดือนนะคะ แต่ว่าเวลาเราเดือดร้อนเขาช่วยเหลือเราทันที ส่วนอีกคนหนึ่งให้ให้ทุกเดือนก็จริงนะคะ แต่เวลาเราเดือดร้อนเขาไม่ให้ เพราะว่าเขาคิดว่าเขาให้เรามาแล้วทุกเดือนนะคะ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องให้อีก ดังนั้นแล้วป้าแก้วเลือกอีกคนหนึ่งค่ะ เลือกคนที่สอง ส่วนคุณจะเลือกใครอันนี้ป้าแก้วไม่รู้นะคะ คือใครก็ตามนะคะ ที่เวลาเราเดือดร้อน แล้วเขายื่นมือมาช่วยเหลือ เราสามารถการันตีและคิดได้เลยนะคะว่าในอนาคตถ้าเราฝากชีวิตไว้กับเขา เขาสามารถช่วยเหลือเราได้นะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งเขาคิดว่าการให้เงินทุกเดือน นั่นคือเขาให้เราแล้วนะคะ เราไม่สามารถขอใดๆได้เลย ถามว่าสองคนนี้ดีไหม มีบุญคุณไหม มันก็ดีอะ แล้วก็มีบุญคุณน่ะนะคะ แต่ว่าเลือกคนที่เวลาเราลำบากแล้วเขาสามารถช่วยเหลือเราได้ดีกว่านะคะ แล้วคุณล่ะคะ คุณจะเลือกคนที่หนึ่งหรือคนที่สองดี คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย